Perfumelol สวัสดีจ้า กลับมาพบกับปูนอีกครั้งหนึ่งนะ คราวนี้ปูนจะมาพูดถึงน้ำหอมที่ชอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนเดือนมกราจะผ่านพ้นไปเรามา recap ว่าปีที่แล้วมีน้ำหอมอะไรที่ชอบบ้าง มีทั้งหมด ห้า อันดับจะมีตัวอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มจากอันดับที่ ห้า เลยค่ะ ของปูนจะเป็น Karl Lagerfeld The Pecher นะทุกคน สำหรับตัวที่ ห้า นะคะ Karl Lagerfeld The Pecher นะ จะเป็นน้ำหอมแนว Fruity Floral นะคะ ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยที่กลิ่นเปิดนะ จะเป็นกลิ่นส้มยูสุ กลิ่นลูกแพร เป็นผลไม้โทนสดชื่นนะคะ ให้ความรู้สึก Fresh ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป ตามด้วยดอก Peach Blossom นะคะ มีกลิ่นชา อ่อนๆ บางๆ ถ้าเราทิ้งไปจน dry down แล้วนะ จะมีกลิ่นแนว woody musky นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความละมุนแล้วก็อบอุ่นให้น้ำหอมตัวนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วตัวนี้มันพิเศษยังไงมันถึงเป็น top ไฟว์ ปีที่แล้ว จริงๆแล้วขวดนี้มันมีเรื่องราวทุกคน ขวดนี้มันมีเรื่องราว มันเกิดจากโควิดปีที่แล้ว ทุกคนก็ต้องล็อกดาวน์แล้วก็อยู่บ้านใช่ไหมคะ จากที่ปกติแล้วปูนออกไปขายของได้ทุกๆวันออกไปส่งของทุกวันเนี้ย ยอดมันก็ลดลง มันก็ fail มันก็นอยอ่ะ อยู่บ้านแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วเพื่อนก็แนะนำเจ้าตัวนี้มา ดมครั้งแรกอ่ะ มันรู้สึกแบบ นี่มันน้ำหอมที่เอาไว้ปลอบประโลมจิตใจเราชัดๆ มันเป็นกลิ่นที่สุภาพอ่อนโยนอ่อนหวาน มันเหมือน มันเหมือนกลิ่น safe zone กลิ่น safe zone อะทุกคน ได้กลิ่นแล้วมันแบบปลอบประโลมใจอะบอกไม่ถูกเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมันมีกลิ่นชากลิ่นผลไม้ที่มันช่วยผ่อนคลายเราอะมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ มีใครสักคนมาลูบหัวเราแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรนะไอ้เต้านะ วันนี้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะพรุ่งนี้พยายามใหม่นะ เออ มันก็เลยเป็นที่มาที่ปีที่แล้วเราชอบกลิ่นนี้มากๆ เป็นอันดับที่ห้า ตัวถัดมาอันดับที่สี่นะทุกคนเป็น Replica Jazz Club ตัวนี้เลย ชื่อก็ค่อนข้างแมนเนาะ เพราะจริงๆแล้วเขาเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กที่กึ่งไปทางผู้ชายนะทุกคน แต่ขวดแรกที่ปุนได้เขามาเป็น batch เก่า ซึ่งมันน่าจะค้างสต็อกอยู่ในนั้นสักพักหนึ่ง กลิ่นตัวเหล้ารัมกับวานิลา มันก็เลยหวานฉ่ำจนปุนรู้สึกว่าเออมันใช้เป็นน้ำหอมผู้หญิงได้นะ แต่มันจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่ไม่ได้หวานจ๋า มันจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงแบบหวานปนขม ขมด้วย tobacco หวานด้วยเหล้ารัมแล้วก็วานิลา มันดู มันเป็นลุคที่น่าค้นหาน่ามองมากๆสำหรับตัวนี้นะ ออกมาตั้งแต่ปี สองพั พันสิบสาม นะคะ เปิดแรกเนี่ยมันจะเป็นกลิ่น Pink Pepper Neroli มีเลมอนมาบางๆนะ แต่กลิ่นที่ตีมาก่อนใครเพื่อนเลย คุณต้องบอกเลยว่ามันเป็น tobacco แล้วก็ clay sage vetiver เนาะ มันเป็นโน้ตที่แบบแมนแมน ถ้าเราทิ้งไปจนเขา die down ไปสักพักหนึ่งนะคะ กลิ่นที่มันประคองอยู่ด้านล่างก็จะเป็น tobacco ที่ชัดขึ้น วานิลา แล้วก็สำหรับปูนเป็นลัมเนาะ ตัวเนี้ยเวลาได้กลิ่นทีไรเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกเท่แบบมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่ดูเท่ดูดูทะมัดทะแมง กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแปลกด้วยนะ ปูนไม่เคยได้กลิ่น jazz club บาร์แจ๊สแบบนี้ที่ไหนมาก่อนอะมันก็เลยเออเป็น my favorite ของปูนอันดับที่สี่สำหรับปีที่แล้วเลย ถัดมาเป็นตัวที่สามแล้วนะทุกคนเป็นกลิ่นนี้เลย Jean Paul So Scandal นะคะ สำหรับกลิ่นนี้นะทุกคน Jean Paul So Scandal นะคะ ยกขาในตำนานนั้นทุกคน character คนนี้จะแตกต่างจากตัวอื่นๆที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่แบบ ย่อๆเนาะ น้ำหอมหวาน น้ำผึ้งหยาดเยิ้ม หยาดเยิ้มไปด้วยอะไร จริงๆเขาไม่ได้บอกนะว่ามันมีน้ำผึ้ง แต่โดยส่วนตัวปูนเองอะปูนรู้สึกว่าเออมันหอม ราสเบอร์รี่เขาอาจจะหอมหวานจนมันคล้ายๆกับน้ำผึ้งเลยอะกลิ่นเปิดของเขานะคะ จะเป็นราสเบอร์รี่นะ อย่างที่ปูนบอกมัน หวานฉ่ำมากๆราสเบอร์รี่อันเนี้ย ตามด้วยดอกทูเบอโรส แล้วก็มีดอกส้ม แล้วก็ดอกมะลินะคะ ตัวดอกมะลิเนี่ยจะช่วยขับความ หวานฉ่ำตรงนี้ให้มันดู fresh ให้มันดูสดชื่นขึ้น พร้อมๆกันแล้วตัวดอกทูเบอโรสให้ความ powdery creamy ด้วยนะคะ ปิดท้ายโอบอุ้มความหวานฉ่ำนี้ด้วยกลิ่นนมที่เป็นเบาบางนะ มันจะให้ feel แบบคล้ายๆกับผิวเด็กอะทุกคน มันเหมือนแบบคนที่ตื่นมาแล้วเราก็หวานฉ่ำหอมนวลแบบนี้อยู่แล้วอะ นั่นแหละคือ character ของ ชองปองตัวนี้เลย ถ้าใครรู้จักบ้านชองปองนะคะ เขาจะขึ้นชื่อเรื่องทำน้ำหอมแบบ หวานหยาดเยิ้มหยดย้อยมากๆ ซึ่งปูนบอกเลยว่าตัวนี้ <laughs> ไม่ผิดหวัง ใครที่หาน้ำหอมที่แบบ หวานจนผู้ชายต้องเหลียวมองอะ่ะ ปูนแนะนำตัวนี้เลยนะ ชองปอง So Scandal นะคะ มันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายโอกาสนะ ถ้าเทียบกับตัว รุ่นก่อนๆ อย่างตัว อี ดี พี หรืออะไรเงี้ย ปูนรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะทึบแล้วก็ วานิลามากไปหน่อย แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยมันมีทั้งความสดชื่นของราสเบอร์รี่ มีความหวานฉ่ำ อย่างน้ำผึ้งอะไรเงี้ยค่ะ มันดูใช้ได้แบบ หลากหลายโอกาสมากกว่านะ ใกล้วันวาเลนไทน์ทุกคน ลองเอาไปใช้ดูนะ จะได้ยกขาหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ สิบแปดบวก แต่หอมไม่ไหว เต็มแขนไปหมดแล้วทุกคนขออนุญาตใช้แขนข้างถัดไปนะ กับสองอันดับสุดท้ายจะเป็นอะไรมา อันดับที่สองนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปแรกเนาะ อ๋ออยู่แล้วแหละ หยิบมาบ่อยซะขนาดนั้น MFK A La Rose ค่ะ <sighs> ทุกคน นี่คือกลิ่นดอกกุหลาบที่ตามหา นี่รักมาก รักมากจริงๆ ฉีดที่นอน ฉีดตัว ฉีดผม ฉีดทุกที่ที่จะฉีดได้ ฉีดไปให้หมด โน้ตไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องพูดเยอะ สเปรย์เลย เปิดแรกนะทุกคนด้วยกลิ่นมะกรูดกับส้มเนาะ ไม่ว่าใครจะได้กลิ่นอะไรก่อนนะ สำหรับปูนคือกลิ่นกุหลาบ <laughs> ใจกลางน้ำหอมขวดนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะทุกคน A La Rose คือ rose ทั้งสองสายพันธุ์มีทั้ง Bulgaria Rose แล้วก็ Glass Rose Glass Rose เนี่ยเป็นดอกกุหลาบจากเมือง Glass ที่จะบานแค่ห้าวันนะคะ ห้าวันนั้นกลิ่นความหอมหวานโชยจะแตกต่างจากกุหลาบพันธุ์อื่นมากๆ และมันรวมอยู่ในขวดนี้เลย รักมาก รักมากจริงๆ นอกจากจะมีดอกกุหลาบแล้วนะคะ มันจะต้องถูกเบรกด้วยกลิ่นดอกไม้ที่มีความ powdery ละมุนละมุนนิดนึง เพราะว่ากุหลาบเนี่ยน้ำหอมกลิ่นกุหลาบเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ทำค่อนข้างยาก คือถ้าใช้เยอะเกินไปมันก็จะแหลม ถ้าใช้น้อยเกินไปก็จะไม่ได้กลิ่น เพราะฉะนั้น A La Rose ที่มีกลิ่นกุหลาบถึงสองสายพันธุ์ แล้วก็มาในจำนวนที่เข้มข้นเนี่ย เขาก็เลยปิดท้ายความแหลมเนี่ยด้วย Violet นะคะ ดอก Violet แล้วก็ Magnolia ที่มันจะให้ความรู้สึกสะอาด powdery เล็กๆนะคะ ถ้าเรารอไปจนถึง base note ของเขาเนี่ย มันจะเป็น cedarwood แล้วก็ musk นะ ให้ความอบอุ่นละมุนมากขึ้น
ตัว A La Rose นะคะทุกคนมันจะเป็นน้ำหอมกุหลาบที่หวานละมุนนะคะ ให้ความเป็นผู้ใหญ่ มันได้ความรู้สึกที่ light บาง แต่ก็ยังมี powdery หวานๆจากแมกโนเลียแล้วก็ความกุหลาบที่ชัดเจนของ Glass Rose แล้วก็ Bulgaria Rose นะ คือไม่มีเหตุผลไหนเลยที่คนชอบน้ำหอมกุหลาบจะไม่ชอบน้ำหอมขวดนี้
สำหรับปูนเนี่ยคือชอบกุหลาบมากๆอยู่แล้ว ขวดเนี้ยก็คือรักมากจริง ยกให้เป็น favorite อันดับที่สองของปีที่ผ่านมา มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วค่ะทุกคน อันดับที่สองยังว่ารักสักขนาดนั้นฉีดที่นงที่นอนเอ่ยอะไรเอ่ยและอันดับหนึ่งมันจะขนาดไหน มา my favorite ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ขอยกให้คนนี้เลยค่ะ Tom Ford Café Rose มาในขวดอันกระติ้วเดียว
<laughs> ถ้าใครสงสัยว่าทำไมเขาขวดแค่นี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือ size sample นะคะ ประมาณ สี่มิลลิลิตร นะ มาในหลอดเล็กๆที่เป็นหัวสเปรย์แบบนี้ค่ะ อืม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะยังไม่มีตังค์ซื้อขวดใหญ่ ปีนี้จะตั้งใจเก็บเงินทำงานนะ เพื่อจะสู่ขอน้องกลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน มาค่ะทุกคน สเปรย์กันเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชอบกลิ่นกุหลาบมากขนาดนั้น แต่เชื่อไหมทุกคน น้ำหอมขวดนี้กลิ่นที่มันโชยมากลิ่นแรกมันไม่ใช่กลิ่นกุหลาบ สำหรับ Tomford Cafe Rose นะคะ ผลิตออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนาะ โน้ตแรกที่มันออกมาสำหรับปูนเลยนะ โน้ตแรกที่มันออกมาคือเม็ดกาแฟ แล้วก็ black pepper แล้วก็กลิ่น patchouli กลิ่นกำยาน แล้วก็ saffron นะ ต้องทิ้งไว้พักหนึ่งเลยอะ กว่าที่ปูนจะเริ่มรู้สึกถึงความหวานของกุหลาบ สำหรับใจกลางของน้ำหอมขวดนี้มีกุหลาบถึงสามสายพันธุ์เลยนะคะ จะมีทั้ง ตุรกี rose Bulgarian rose คนเดิม คนดี May rose May rose เนี่ยเท่าที่ปูนไปหาข้อมูลมา มันเป็นดอกกุหลาบที่ปลูกในเมืองแกลสเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น character ความหวานของเขาในช่วงกลางขวดเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับ À la Rose เลย แต่สิ่งที่ทำให้น้ำหอมตัวนี้ดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นหาจนเป็นอันดับหนึ่งในใจปูนมันนานมากแล้วจริงๆมันก็เป็นเพราะว่าการ blend ของเม็ดกาแฟ amber แล้วก็ patchouli ที่มันผสมจนทำให้รู้สึกว่าน้ำหอมกุหลาบขวดนี้มันไม่ได้แหลม มันไม่ได้หวาน แต่มันมีมิติเป็นหวานปนขม ความขมของเม็ดกาแฟ ความเผ็ดซ่าของ black pepper แล้วก็ saffron มันน่าค้นหามันดีดีงามไปหมดนะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับ ห้า อันดับน้ำหอมที่ปูนชอบที่สุดในปีที่แล้วนะคะ มีน้ำหอมที่เพื่อนๆชอบอยู่ใน list นี้บ้างหรือเปล่า ถ้าใครชอบกลิ่นน้ำหอมกลิ่นไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ มาแชร์กัน ไว้ปูนจะไปหามาลองบ้างนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ของปูนด้วยนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook ของ Perfumelol ด้วยนะคะ ในนั้นจะมีงานเขียนเกี่ยวกับน้ำหอม แล้วก็ผลิตภัณฑ์กลิ่นหอมต่างๆนะ รวมถึงแชร์ข่าวสารเกี่ยวกับน้ำหอมในนั้นด้วย ถ้าใครมีเวลาว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไร เข้าไปตามอ่านกันได้นะ สำหรับวันนี้ปูนไปก่อนแล้ว Perfumelol บายบายจ้า
แต่เดี๋ยวก่อน สำหรับใครที่ดูมาจนจบคลิปจนถึงตอนนี้เลยนะคะ สามารถนำโค้ดที่อยู่ตรงนี้ พร้อมหลักฐานการกดไลค์ Facebook หรือ YouTube ในช่องของ Perfumelol นะ แลกรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ที่หน้าร้านน้ำหอมของปูนที่จตุจักรเลยนะคะ เดี๋ยวปูนจะขึ้นโค้ดแล้วก็ที่อยู่ไว้ให้ตรงนี้นะ ว่างๆไปเจอกันที่ร้านน้ำหอมปูนได้นะ สำหรับวันนี้ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย